Sorry ass DJ.
You can get some.
ว้ายท่านผู้ชม ตัวนี้วิทย์ โอ้ ยกสิ 1 เมตรกว่า 1 เมตรกว่า 1 คืบ 2
Sorry ass DJ.
ตัวนี้นี่ครับ เห็นไหม ทะลุนะฮะจริงๆทะลุไปแล้วนะครับเพราะว่ามันถึง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมวันนี้ก็พามายิงปลา นะครับ เหมือนเดิมช่วงพักเที่ยง แต่น้ำแห้งลงไปเยอะนะครับ แต่ปลามันก็ไปอยู่กลางๆหมดเลย นะครับ นู่นมีว่ายอยู่นู่นตัวหนึ่งแล้วก็ไกลเจ็ดลงไป ครับ ลองหาดูตีนๆกันนะครับ ตีนน้ำก่อน เผื่อจะเจอตัว โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะเจอตัวไหม เห็นแวบๆครับ เห็นแวบๆเห็นแวบๆไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เอ้ยปลาแบดครับปลาแบดครับไปแล้ว โหลูกดอกนี้ ใช้ได้ผลจริงครับ32 กรัม ป้องไหนป้องนั้นเลยครับนี่ โอ้โห หนึ่งตัวครับ ฝูงปลาแบด <coughs> นี่ครับ เล็งตรงไหนตรงนั้นจริงๆครับ32 กรัม ร้อยมาไล่มาเลยนี่ สุดจริงครับสุดจริง ไม่ได้อวยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับผมโอเค แกะออกก่อนครับ ใส่ก็ ทอดน้ำปลานะครับ ต้องมีครับต้องมี แน่นอน แถวนี้นะฮะ ใส่กับลูกจับนี่ยิ่งจับง่ายครับ ทำเวลาหน่อยครับใส่ทอดน้ำปลาหนึ่งตัวไป ไปลุ้นกันต่อครับผม อุ้ยไม่โดนไม่โดน แบทใหญ่แบทใหญ่ โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ มันหันหัวออกก่อนครับ มันหันหัวออกก่อน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยแบทใหญ่แบทใหญ่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นัดนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับดังตับเลย ดังตับเลยครับ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ นี่ เรียบร้อยครับ ดังตับครับผม หิวขึ้นมาเลย เดี๋ยว สายพัน นี่ครับ โอ้โห หัวครับ กดหัวครับ ไปครับ ดังตับครับผม ดังตับครับไอ้ครับแบดใหญ่ โอ้ นี่ครับ งามไปไหนแล้ว ไอ้ลอกคู่ใจครับผม ว้าตัวใหญ่ โลกว่าเกือบ2 โลครับแบดตัวนี้ เกือบ2 โลครับ โอ้โห ทะลุครับนี่ ลูก30 กรัม32 กรัมครับ โอ้โห สุดยอดครับ เข้านี่เลยฮะ ทะลุนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าซอดครับผมเนี่ย นะครับ โอเค ครับผม นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นโอ้ เจ้าจอส โอเค เก็บปลานะครับ ไปโอ้ เลอะเลยครับ เกี่ยวลูกแล้วแม่มาด้วยครับผมไป ลุยกันต่อครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ หัวเหมือนเดิมครับเล็งตรงไหนตรงนั้นจริงๆนะครับ เล็งตรงไหนก็ตรงนั้นเลย ไม่ค่อยเถียงนะครับ ไม่ค่อยเถียง ไม่ค่อยเถียงครับ ไม่ค่อยเถียงเลยโอ้โห size big ครับ size big ครับท่านผู้ชม โอ้ยไซส์เดียวกันเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ ถ่ายรูปครับท่านผู้ชม โอ้ วันนี้ออกมามีแต่ size big ครับ อ้าวโอ้ นี่ครับ32 กรัมครับ32 กรัมทำงาน สุดยอดครับผม โอ้ เหนือเมฆครับ ทะลุนะครับ ทะลุตามระเบียบครับผม ทะลุตามระเบียบ น่าจะคนละตัวครับ คนละตัวตัวนั้นแน่เลย ว่าตัวนั้นเล็กกว่า นะครับ ตัวนั้นเล็กกว่านี่ เดี๋ยวดูอีกครับเผื่อมันมีเข้าอีก เพราะว่าตัวนั้นอยู่ไกลครับตัวนี้อยู่ใกล้ แดดลมลมตกนะครับ โอ้ดิ้นดิ้น ครับ โอ้ โหรุ่นนี้ครับ สุดยอด จังนับจังนับ32 กรัมทำงานครับจังนับจังนับ นี่ครับมี2 โล ตัวเล็กหายไปแล้ว น่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเคครับก็ น่าจะสมควรแก่เวลาครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหน่อยนึง นะครับ สมควรแก่เวลา แต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เหมือนกัน โอ้ยนู่นนู่นนู่น คนละตัวครับคนละตัวครับพี่น้อง คนละตัวครับคนละตัว เรียบร้อยครับเรียบร้อยอีกแล้วครับเรียบร้อยอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นไงครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ32 กรัม อยู่เลยครับไม่เถียงเลย ตัวนี้32ไม่มีเถียงครับโอ้ โห เป็นไงครับพี่น้อง ปาด ตัวนี้น่าจะโดน ช่วงสันครับ ถ่ายรูปเก็บไปหน่อยครับผม นี่ สุดยอด ครับไม่เถียงเลย นะครับโอ้ยวันนี้ปลาแบดเข้าดีครับ ปลาแบดเข้าดีจริงๆนะครับ นี่ไม่มีเถียง เอาออกได้ไหมเนี่ย เอาออกไม่ได้ด้วยครับนี่ครับมันเป็นสามเงี้ยงอย่างเงี้ย นะครับโอกาส สุดยอดครับปาด ดูปากครับ โอ้ ใหญ่จริง เดี๋ยวลองทะลุกดทะลุกันครับ ต้องกดให้ทะลุ ไม่งั้นผมเอาลูกดอกออกไม่ได้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวกันมันดิ้น เอามาตรงนี้ก่อน นะ กันมันดิ้น นี่ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดีไม่ดีครับน้ำหนัก นะครับอยู่ที่ท่านเลือกใช้กันนะครับผม นะครับ นี่ บอกไว้แล้ววันนี้ ตอนแรกเห็นเหมือนตัวเล็กๆนะครับขึ้นมาไม่เล็กนะครับไซส์เดียวกันหมดเลย นะฮะ วันนี้ไซส์เดียวกันหมดเลยน่าจะหมดแล้วครับ น่าจะหมดแล้วนะถ้าที่ผมดูนะ น่าจะหมดละ โอเคครับผมนะครับ3 ตัว โอ้ สุดยอดจริงไม่ไปไหนเลยครับ โอเคครับ กี่โมงแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะผมมีเวลาแค่มาแค่ครึ่งชั่วโมง นะครับ50แล้วครับผมโอเค เดี๋ยวขับรถกลับกันครับ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งอุ้ยมาอีกตัวแล้วครับ ชม มาอีกตัวแล้ว เฮ้ยวันนี้ทำไมมันเยอะจังวะ วันนี้เยอะจริงครับ ไปไหนแล้ว โอ้ยไม่โดนเฉียวท้องเฉียวท้องไปนิดเดียว เฉียวท้องเฉียวท้อง กดต่ำไปหน่อยครับมันอยู่ลึก เลยต้องขอกดต่ำนิดนึง มาครับมาลุ้นกัน ตัวนี้ผมจะได้ไหม มาลุ้นกันครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เมื่อกี้กดต่ำไปนิดลืมนะครับ ลูกดอกมาส่งดีอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ สองตัวเลย เข้าสองตัว เข้าสองตัวเลยครับ เร็วไม่ถูกเร็วไม่ถูก มันยังอยู่ใต้น้ำครับ รอมันขึ้นก่อน โอ้ย ไม่โดน ลมมาแรงก่อนมันไม่ยอมขึ้นครับ ลมแรงเลย ลมอย่างแรงเลย แหมถ้าลมไม่แรงนะเมื่อกี้เนี้ย ปลามันกำลังจะขึ้นอยู่แล้วครับ จังหวะลมมากระชากก่อน โห ครับ ไป58แล้วครับ โอ้ นัดตัดสินจริงๆครับเมื่อกี้นี้ นัดตัดสินจริงๆ ไปครับโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ไป3ตัว3ตัวใหญ่ๆอยู่เหมือนกันครับผม นะครับ มาแล้วลมแรงแล้วครับผม นี่ครับโอ้ย เต็มนะครับโอเคไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처.